แม้เราจะอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ คนมักจะพูดว่ามันเป็นวิกฤต มองไปทางไหนก็เป็นวิกฤต แต่ยังไงเราก็ต้องอยู่บนโลกใบนี้ครับ แม้เราจะรู้สึกโดยชีวิตส่วนใหญ่ว่า เรายังไปไม่ถึงไหน เรายังไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ คุยกันและผมก็จะนำเอาองค์ความรู้ที่ได้จากการจูนนะครับ ซึ่งมันสอดคล้องกับคอร์สใหม่นะครับ ที่เปิดตัวไปเมื่อคืนนี้ จูนจิตเนรมิตความมั่งคั่ง โอ้โห ความมั่งคั่งนี่มันเป็น มันเป็นนามธรรมนะครับ คนที่เข้าถึงความมั่งคั่งเนี่ย มันจะมีสภาวะบางอย่างที่มันอยู่เหนือเงินนะฮะ เงินเนี่ยจะถูกดึงดูดเข้ามาจากสภาวะนี้ เออ ดึงดูดเข้ามาผ่านผู้คนนะฮะ ต้องมีคนนำเงินเหล่านั้นมา ดังนั้น เรื่องของสายสัมพันธ์ก็จึงเป็นเรื่องที่แบบวันนี้เราต้องมาเรียนรู้กัน ขอบคุณชุมชนแห่งความสำเร็จ ชุมชนยกใจเรานะครับ ซึ่งวันนี้เติบโตกันมาก หลายๆคนซึ่งอยู่ในชุมชนยกใจเราเนี่ยนะครับ เรียนคอร์ส สามสิบ วัน ฝึกฝนจูนจิต private coach private จูน ผมเห็นสภาวะการเปลี่ยนแปลงซึ่งพวกเรายังไม่เห็นนะครับ ผมบอกได้เลยว่า หลายคนมาไกลมาก ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ฝึกฝนต่อไป ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ที่ติดตามกันมาเนี่ย เริ่มเข้าใจชีวิต แล้วก็เริ่มเข้าถึงความสนุกเบิกบานของการใช้ชีวิตแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องนิยามตัวเองใหม่เหมือนกันนะครับ ว่าเออเราก็ประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ มันมีความสำเร็จตั้งมากมายในชีวิต ทำไมเราจะต้องมานิยามตัวเองว่าเรายังไปไม่ถึงไหนนะครับ ทุกครั้งเวลาที่มีคนพูดกับผมว่า ฝึกมาตั้งนานยังไปไม่ถึงไหนนะครับ โอ้ผมอยากเขาเห็นความจริงจริงๆนะครับ ความจริงที่แบบผมก็เลือกที่จะยังไม่บอก <laughs> คือถ้าบอกจะตกใจนะ ว่ามัน มันจะไปถึงไหนอ่ะ เออ เรามีความคิดซึ่งเป็นความจริงที่เรามองจากผู้คนและเราอยากเป็นแบบเขาอะ แต่ในเวอร์ชันของเราบางทีมันมันไม่ได้เป็นแบบเขา มันไม่ได้เป็นแบบใคร และช่วงเวลาของชีวิตเราเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบสั้นกระจิตริดเอง เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ย แต่เราก็ดิ้นรนอยู่กับความรู้สึกอยากจะไปถึงไหนแล้วก็อธิบายไม่ถูก ตกลงจะเป็นใครจะทำอะไรที่เรียกว่าสำเร็จ มันเหมือน ติดอยู่ในความฝันนะ แล้วก็จากฝันดีก็กลายเป็นฝันร้ายนะครับ ก็อยากจะเริ่มต้นด้วย เรื่องราวของคนในชุมชนแล้วกัน แชร์มาก็ เออ มันเป็นเรื่องที่แบบ หลายคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่อยู่ในชุมชนของเราอาจจะรู้สึกว่า ต้องการเงิน หลังจากเรียนไปแล้วเนี่ย ได้กำไรเท่าไหร่ หลังจากเทคคอร์สไปแล้ว ได้เงินเข้ามาล้านหนึ่ง ได้เงินเข้ามาสองล้านสามล้าน ส่วนใหญ่ผมก็ในอดีตผมก็เคยอยากอยากเป็นอย่างนั้นนะ ทำอาชีพนี้แล้วได้เงินล้าน เทคคอร์สนี้แล้วได้เงินล้าน ส่งลูกเข้าโรงเรียนนี้แล้วลูก expert เลย แบบอาจเป็นอัจฉริยะเลยนะ เราแค่ทำสิ่งหนึ่งแล้วก็หวังว่าจะได้สิ่งหนึ่ง แต่เรา ไม่รู้กระบวนการตรงกลาง กระบวนการตรงกลางหรือวิธีทำให้มันเกิดขึ้นอันนี้สำคัญมาก แต่ชีวิตมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยแสวงหาผลลัพธ์ตลอดชีวิตจึงไม่เคยรู้สึกว่า เราประสบความสำเร็จเลย แม้กระทั่งบางครั้งเราได้ผลลัพธ์มาก็ยังรู้สึกว่าไม่สำเร็จนะครับมีท่านหนึ่งแชร์ไว้ในชุมชนยกใจบอกว่า ไปเอาของนะที่บ้านเพื่อนแต่บ้านเพื่อนเนี่ยมีคนมาอยู่เป็นญาติญาติมาอยู่เธอก็แวะไปเอาของให้ให้เพื่อนที่บ้านคราวนี้พอแวะไปเอาของให้เพื่อนที่บ้านพอเดินเข้าไปนะญาติญาติเพื่อนก็อยู่ ก็อยู่หลังบ้านเธอก็เดินเข้าไปเธอก็พบว่าในบ้านนั้นน่ะ มีซากแมวตายตัวหนึ่ง กลัว เห็นแล้วมันน่าขยะแขยง สอง นึกตำหนิขึ้นมาว่า ทำไมคนอยู่บ้านไม่ดูแลแมวตายทั้งตัวเริ่มมีกลิ่นแล้ว ทำไมแบบไม่ใส่ใจไม่ดูแล คืออะไรที่ควรทำเราไม่ได้ทำแต่เราไปทำไอ้ไอ้สิ่งที่ไม่ควรทำมันก็เกิดสตอรี่ต่อมา เธอคนนี้ก็รีบเข้าไปเอาของแล้วก็ ออกมาแล้วก็นึกตำหนิคนในใจว่าไม่ไม่รับผิดชอบบ้านไม่ดูแลบ้านเลย กลับมาที่ที่บ้านพักซึ่งก็เธอก็พักอยู่กับหลายๆคนนะฮะปรากฏว่าวันหนึ่ง ก็เดินออกไปที่ ริมระเบียง ก็มีนกพิราบมาทำรัง สุดท้ายมันก็มีลูกนกตาย อยู่ในรัง แต่ด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ เธอก็รู้สึกว่าโอ้โห ลูกนกตายแล้วมันมันน่ากลัว มันอย่างนั้นอย่างเนี้ยนะครับ เธอก็ รีบปิดประตูแล้วเดินออกมาจากระเบียง จนวันหนึ่งมีเหตุให้ออกไปที่ระเบียง ก็ได้กลิ่น ลูกนกฉุกคิดขึ้นได้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราสองครั้งแล้ว ครั้งแรกเข้าไปเอาของแล้วก็เห็นซากแมวเสียชีวิต แล้วก็ไม่มีใครเก็บ พอครั้งที่สองอ้าวมาอีกแล้วคราวนี้นกตายอีกแล้ว เธอก็เลยเห็นความจริงว่า ต้นเหตุและการดับเหตุทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่น มันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเดินเข้าไปแล้วแบบว่า อืม เห็นซากแมวแล้วมันอุจจาตาแล้วมันเริ่มเหม็น คนที่เห็นคนที่ได้กลิ่นคือตัวเรา ถ้าตอนนั้นเราไม่ action ทันทีเราไม่รีบที่จะเอาไปเก็บเอาแมวไปเก็บแล้วทิ้งขยะมัวแต่โทษคนอื่น มันจะติดในจิตใต้สำนึกเรา กลิ่นนั้นมันจะติดในจิตใต้สำนึกเรา อะไรที่เราคิดว่าเราควรทำให้เราไม่ทำผัดวันประกันพรุ่งติดครับ มันสะสมในจิตใต้สำนึกครับและมันจะกลายเป็นนิสัย แล้วพอลึกๆไปมันก็จะกลายเป็นสอดอฮะ <laughs> ชัดเจนนะไม่ต้องพูดคำต่อไปนะครับ แล้วพอมันมันกลายเป็นสันดอนนะฮะ มันขุดยากนะฮะ ขุดยากนะครับสันดอนเนี่ย <laughs> เพราะมันเกิดจากการสั่งสมของดินตะกอนที่นองเนื่องกันนะฮะ ลำพังมันมีแค่จอบแค่พลั่วไปขุดสันดอนเนี่ยไม่ได้นะฮะ มันต้องจบมันต้องแก้ที่เราเนี่ยนะฮะ ก็จัดการ นะเอาศพนกตัวนั้นไปทิ้งซะ ก็เลย เกิดกระบวนการเชื่อมโยงต่อเนื่องเห็นภาพชัดว่า เพราะเราใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เพราะเราเป็นซะอย่างเงี้ย มนุษย์มีอย่างหนึ่งนะครับคือมีความขัดแย้งในตัวเอง เป็นธรรมชาติ ความรู้สึกที่เราจะรู้สึกว่าเราไม่พอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ เราไม่เคยพอใจกับ ความเป็นอยู่ของเราเลย นี่เป็นธรรมชาติที่ติดตัวมา แต่สิ่งที่เราเลือก ก็คือ ต่อว่าคนอื่น ให้คนอื่นเป็นโจทย์ และเราตกเป็นเหยื่อตลอดเวลา เวลาที่เราใช้ชีวิตแบบเป็นเหยื่อตลอดเวลาก็คือคุณไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ และพวกเราหลายๆคนที่กำลังเรียนที่กำลังจูนที่กำลังอยู่ในคอร์สเนี่ย ก็อยู่ในช่วงของการวิวัฒน์ทางจิต จิตต้องวิวัฒนาการก่อนนะครับสิ่งภายนอกจึงจะตามมา เนี่ยผมผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะเธอก็เลยได้คำตอบว่าอ๋อ ที่ผ่านมามันหมกเม็ดอย่างนี้นี่หว่า มัวแต่โทษคนอื่นมัวแต่ใช้ชีวิตเป็นเหยื่อทั้งทั้งที่เรามีพลังและอำนาจที่จะทำเรื่องเล็กๆน้อยๆได้แต่เราไม่ทำและที่สำคัญทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำแต่เราไม่เลือกสิ่งนั้น เพราะอะไร พอเรารู้ว่าสิ่งนี้ควรทำปุ๊บ ตัวจิตใต้สำนึกที่มันมีพลังมันขึ้นมาครอบงำทันที มันใช้อาวุธลับก็คือความกลัว ความกลัวนะ เราเข้าไปเอาของในบ้านเพื่อน แล้วมีญาติมาอยู่บ้านเพื่อนเราก็บอกว่า มันน่าจะเป็นคนรับผิดชอบของคนที่อยู่บ้านแล้วก็ตำหนิว่าทำไมไม่ดูแลแต่คนที่ได้รับผลทันทีคือตัวเรา เขาคงไม่บอกว่าเราขโมยของมั้งในการที่เราจะเอาซากของแมวตัวนึงที่ตายแล้วไปทิ้งอ่ะ แต่เราก็เลือกที่จะไม่ทำ และสิ่งนี้มันก็จะแสดงออก กลายเป็นผลลัพธ์ที่เข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลา แล้วถึงจุดจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราไม่เคยได้ชีวิตที่สมหวังเลย เพราะว่าเราหมกเม็ดอย่างนี้ตลอดเวลา เราไม่ทำเรื่องที่มันมันควรทำอ่ะ เราก็รู้สึกว่ามันเล็กน้อยเกินไป พอมันเริ่มสั่งสั่งสมเข้านะอะไรที่มันกลายเป็นสันดอนเนี่ยนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติแล้ว คุณจะมาลื้อคุณจะมาขุดเนี่ยลำพังตัวคุณเอง ลำบากเลยนะฮะแทบจะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีกลุ่มคนที่ดีมาช่วยกันมาช่วยกันขุด นะครับมาช่วยกันขุดมาช่วยกันรื้อ นะครับมาช่วยกันรื้อถอนสิ่งที่มันสั่งสมอยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยต้องช่วยกันนะครับเราคนเดียวทำไม่ไหวนะนี่คือเหตุผลที่เราตั้งชุมชนยกใจขึ้นมา ตอนหลังๆก็มีหลายคนเนี่ยเข้ามาแชร์ประสบการณ์นะเข้ามาแชร์ประสบการณ์ แต่เท่าที่ผมดูสถิติผมบอกเลยว่า ความสำเร็จคือเรื่องที่ต้องทำสม่ำเสมอ โฟกัส และสม่ำเสมอ และเรื่องที่จะทำให้เราสำเร็จคือเรื่องที่เราไม่รู้ ดังนั้นคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกนิยามว่าเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คือเอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องที่ตัวเองคิดว่าเรื่องนี้เราจะทำให้สำเร็จ เพราะเขาไม่สามารถเชื่อมโยงระบบจิตไปได้ถึงในระดับลึก พอเข้าไปถึงในระดับลึกหรือควอนตัมเนี่ย โอ้โห เหมือนใครเคยดูหนังของ Marvel ใช่ไหม The End Game และตอนที่ธานอสดีดนิ้วแล้วมีแล้วมีคนหายไปกว่าครึ่งโลกอ่ะ ด็อกเตอร์สเตนก็นั่งทางในเลย คำนวณดูว่า ในบรรดาล้านล้านล้านวิธีอ่ะ มันจะมีวิธีไหนที่จะหยุดธานอสได้ เห็นไหมคนที่ฉลาดคนที่มีพลังและอำนาจอย่างด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ย เขาไม่ได้ใช้แค่การเนรมิต ให้สิ่งที่ต้องการเกิดขึ้นนะครับ ด็อกเตอร์สเตรนจ์ไม่สามารถที่จะเนรมิตให้ชีวิตคนเหล่านั้นกลับมาได้ เพราะว่า มันเกินพลังอำนาจที่มี แต่มันมีวิธีการ ต้องค้นหาวิธีการให้เจอ ด็อกเตอร์สเตรนจ์ก็นั่งทางใน ปั๊บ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  สุดท้ายก็ค้นพบวิธีการ ซึ่งเป็น ศูนย์จุดศูนย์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  ไม่ว่ามันจะมีศูนย์กี่ตัว หน้าที่ของมนุษย์คือเกิดมาเพื่อค้นหาตรงนี้ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อค้นหาผลลัพธ์ แต่เกิดมาเพื่อค้นหาวิธีที่จะสร้างผลลัพธ์ด้วยใจที่เป็นสุข